ลีท้อง เออลีท้อง
เออ
เฮ้ย เบิร์ด พี่ตักออกไป ไปเว้ย สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมเบจคนเดินป่านะครับผม วันนี้นะครับเราก็ได้มา3คนนะ ก็จะมีพี่ตั๊กนะครับผม
สวัสดีครับตังนะครับผม
แล้วก็มีน้องมอสนะ
สวัสดีครับผมมอสนะครับ
ก็วันนี้เรา3คนเนี่ยก็จะมาที่วัดร้างกันนะครับผมที่เพื่อนเบิร์ดเนี่ยมาเจอแม่ชี สมิงแม่ชีเหรอ
อืมไม่แน่ใจนะ
เป็นแม่ชีนะทุกคนอาศัยอยู่ที่
อืม
วัดแห่งนี้นะ เมื่อก่อนก็มี สมิงพระนะทุกคนแต่ว่าสมิงพระเนี่ยเพื่อนแดงเนี่ยจับตัวไปแล้วนะครับผมแต่ว่าอยู่ๆก็มีแม่ชีมาด้วยนะไม่รู้ว่าสองตัวเนี่ยเป็นผัวเมียกันหรือเปล่านะครับผม เราก็เลยอยากจะมาพิสูจน์ดูนะครับว่าเราจะเจอหรือเปล่านะ
ใช่ครับ
ก็โอเคเดี๋ยวเราเนี่ยไปเลยดีกว่าครับผมก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับผมขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามให้เราทั้ง3ด้วยนะครับผม
ครับผม
โอเคถ้าเราพร้อมแล้วเนี่ยไปเลยดีกว่าครับผม
ไป
นี่เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยจะมา สำรวจทีละหลังเลยนะกุฏิพระนะครับผม
ใช่ ผมน่าอยู่แถวนี้แหละ
ใช่
เพราะน้องเบิร์ดเองก็เคยมาเจอนะ
ใช่วันนี้เบิร์ดก็มานะทุกคนเบิร์ดเนี่ยเหมือนจะขังไว้ด้วยนะ
อืม ฮะใช่เหรอ
เหมือนเบิร์ดจะขังไว้ด้วย
อืมผมว่าน่าจะอันตรายผมไม่มั่นใจว่าเป็นตัวเดียวกับที่เราเนี่ยเห็นที่บ้านปอบหรือเปล่านะ
เนี่ยเหมือนเบิร์ดจะขังหลังนี้นะพี่ตั๊ก
เนี่ยเหรอ
เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูนะว่าเราจะเจอหรือเปล่านะ
เดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ว่ากุฏิที่นี่คือมีหลายหลังมากเลยนะ
ใช่
แล้วก็สภาพทุกคนต้องบอกเป็นวัดร้างจริงๆนะก็คือสภาพนี้แบบ ผุพังหมดเลยนะทุกคน
อืม
ก็เพื่อเบนะโอโมบ้าเพื่อ
แต่กูรู้มันจะไปเลย
ไปเลย
นี่ มีฝั่งนู้นด้วยนะแล้วก็มีตรงนี้ เหมือนจะมีข้างล่างนู้นด้วยนะแต่ว่าเราก็ไปแล้วไม่เห็นมีอะไรเลย นี่แล้วก็มีข้างหน้านี่อีกนะ
โอ้ไทยแหละ
อืม
เออ คือ
นี่เลย
สายสิญจน์เลย
มีสายสิญจน์เต็มเลยนะทุกคน
เฮ้ยข้ามได้ป่ะ มันหน้าต่างเปิดอย่างนั้น
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ไปมุดมุดเลย บอกสายสิญจน์นะห้ามข้ามนะว่า
ใช่เหรอ
เราจะข้าม
บ้านนั้นมีปะ
ไปเดี๋ยวเรามุดดู
เราจะไม่ข้ามสายสิญจน์
ข้ามได้ก่อน
มันขาดแล้ว มีอะไรไหม
ไม่เจอเลย
แต่ว่าได้กลิ่นสาบๆอะไรไม่รู้พี่ตั๊ก
น่ารักมากเลย
ไม่ยุ่งเลย
ลีอยู่รอบอุ้ย
อย่างค่ะ
อ๋อเมื่อกี้เราเล่น
ทำเลย เจอแล้ว
ไม่มีอะไรเลยอะ ถามนั่นแหละ ไปพี่ตั๊ก
ใกล้ไหมนั่นแหละ
กระเป๋าไม่เกี่ยวเลย ไปดูหลังโลกกันนะเด็ก
นะ ถ้าเราไม่เจอเดี๋ยวเราจะไล่ดูทีละหลังไปเลย โหแต่ว่าดูทุกคน ใส่สิญเยอะมาก ใครมาจัดงานอะไรตรงนี้ก็ไม่รู้นะทุกคนดูดิใส่สิญเพียบ
เยอะจัดเลย
เรามากันเนี่ยก็ช่วงเย็นแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราต้องเราจะรีบไปรีบกลับนะเพราะผมรู้สึกว่า ผมนี่เหมือนไม่ค่อยสบายนะตั้งแต่ผมไปเจอกับแม่ชีที่อยู่ในบ้านปอบคือผมรู้สึกว่า ร่างกายผมนี่น้อย
อ๋อพี่ตังไปเจอแม่ชีอยู่บ้านปอบอ่ะ
ตั้งแต่เจอเขาก็คือรู้สึกว่าร่างกายมันแบบ ไม่มีแรงเนี่ย
ตังเดินลุยเหรอ
จะเข้านะ เด้อ
เดินป่ะแม่ มีคนอยู่ไหมจ๊ะ เฮ้ย อะไรพี่ตั๊ก
ใช่ไหม
มันมีเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เหมือนแบบ ดูดิรู้สึกว่ามันจะโล่งนะพี่ตั๊กนะ
อืม มันเสียงอะไรแล้ว ใครมาล็อกเนี่ย
แล้วใครมาล็อกอะไรเนี่ย อันนี้ก็เลยกิโลเลยเชฟเลยนะ
ไม่ชิบเลยไม่ใช่
อายุบ่
ที่ที่ละ
เออ
มันล็อกอะไรวะ ตรงนี้รู้ไหม
ฮะ
ล็อกหมดเลยสิ
เออมันล็อกไว้หมดเลยทุกคนดูดิ นี่นะ เออ หึ ล็อกหมดเลย
นี่ก็จะนี่ก็เริ่มเย็นแล้วนะ
ไป เรา ไปดูอีกหลังนึงไป เมื่อกี้พี่ตั๊กทำเหรอ
เดี๋ยว
ไม่เจออะไรไป ไปดูฝั่งนู้นไงมีอีก มีตรงนู้นอีกรังหนึ่ง แล้วก็มีข้างในนู้นอ่ะ
มีเจอเหรอ
จริงๆอะผมก็จะมาคนเดียวแต่ว่า ถ้ามาคนเดียวเนี่ยเดี๋ยวจะไม่ปลอดภัยเอานะ ก็เลยชวนพี่ตั๊กแล้วก็น้องมอสมากันเลยสามคน แบบมีอะไรเกิดขึ้นจะได้ช่วยเหลือกันได้
ก็เลยสามคน
อืม สามคน
นี่แหละเป็นรักของเวนะ
อ๋อนะปากไกลไป ใช่ก่อนนะ แต่ว่าสมิงพระเนี่ยไม่น่าอยู่ที่นี่แล้วนะพี่ตั๊ก เพราะว่า
หายใจไม่ออกอะ
เป็นไร
ไม่รู้มันเหมือนมีอะไร
<laughs> มีเนื้ออี
ผมรู้สึกว่าตั้งแต่ไปเจอ เจอแม่ชีตั้งแต่ที่บ้านเย็บปอกรู้สึกว่า ร่างกายผมมันแย่มากเลย
เมื่อก่อนเนี่ยสมิงก็โดนขังไว้ตรงนี้แหละ
พอมาไอ้หลังนี้มีอะไร พอมารู้สึกแน่นหน้าอกเลย
ฮะ เฮ้ย มันมีเสียงอะไรไม่รู้พี่ตั๊ก เราเข้าไปดูข้างในดีป่ะ ไหนๆเราก็มากันแล้ว ไม่รู้ว่าเราจะเจอกันหรือเปล่านะ ดีนาวะ
ไปค่อยๆ
<laughs>
มองกลัว
แต่ว่าเหม็นขี้ของเขามากอะ
มีไหมครับ มีคนอยู่ไหมครับ
เหม็นขี้ของเขามากนะพี่ตั๊กเหม็น
น้องมอสมาหาครับ เอามาดิ มอส เอามาดิ
โอ้คุณแล้วครับ ลิไป
กูมือได้
ฮะ
กู ว่าไปกินอะไร
ไปเดี๋ยวเราจะลองนั่งดูป่ะพี่ตั๊ก
นะ
ลองนั่งซุ่มดูแถวนี้กันหรือเปล่า เอาไหม
ผมว่าแม่งพอมันมืดไม่ ไหวจริงเลย พอบรรยากาศมันเริ่มมืดแล้วเนี่ย
หรือว่าเขาอาจจะได้ยินเสียงเราก็ได้นะเขาอาจจะหนีไป เดี๋ยวเราจะลอง นั่งซุ่มดูนะทุกคน เออจริงๆเนี่ยเบิร์ดขังไว้ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
อืม
ผมดูคลิปเขาอยู่นะ
ออกมาเลยเหรอ
หรือว่าสายสิญจน์มันขาดอ่ะจะออกมาได้
ไม่แน่ผมว่ามีอยู่สองอย่างคือถ้าเสียงขาดหรือไม่ก็มีคนมาปล่อยมันออกอะไรนะ
อืม
มีสองอย่าง
แอบซุ่มดูตรงไหนดีพี่ตั๊ก ถ้าดูตรงไหนดี
อืม
คนไหน เดี๋ยวก็มาเด้อคุณเนี่ย
เราจะลองหาที่ ซุ่มดูก่อนว่าคนเผื่อว่าเราเนี่ย อาจจะเจออาจจะคิดว่าเรากลับไปแล้วก็ได้นะ
เนี่ยประมาณนี้ ไม่น่าเจอ เดี๋ยว
แต่เรา
เราจะแอบตรงข้างใน
แอบข้างในหน่อย
มา ก็โอเคทุกคนเดี๋ยว
เราจะ
เราทั้งสามเนี่ยจะมานั่งซุ่มดูแม่ชีกันนะครับว่าแม่ชีเนี่ยจะปรากฏตัวให้เราเห็นกันหรือเปล่านะครับผม ก็ลองมา ลุ้นพร้อมๆกันเลยนะ ว่าเราจะเจอกันหรือเปล่านะ ถ้าไม่เจอเดี๋ยวเราก็ต้องกลับแล้วพี่ตั๊ก เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมืดไปกว่านี้นะ ก็โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามานั่งรอเลยดีกว่าครับผม
เราเนี่ยรอมาพักหนึ่งแล้วนะ
ใช่
ก็ยังไม่เจอพี่แววเลยนะ ก็เราคิดว่าถ้าไม่เจอจริงเราก็น่าจะกลับแล้วนะ
อืม
ก็ ถ้าไม่เจอจริงก็ต้องขอโทษพี่ๆไว้ตรงนี้เลยนะคือ
บางทีเรามาก็เจอบ้างไม่เจอบ้างนะทุกคน
เจอไม่เจอบ้าง
เราจะไม่เจอตลอดหรอกบางทีอ่ะ
บางครั้งเรา บางครั้งเรามาเราก็ถ่ายดูนะแต่ว่าพอเรามาแล้วไม่เจออะไรเราก็เลย ไม่ได้ลงให้พี่ๆดูนะ
อืม
ก็คือมาเจอแต่แบบไม่เจอก็เลยไม่ได้ลงให้พี่ๆดู
อืม
เฮ้ยใครวะนั่นพี่ตั๊ก บาง ดูนะทุกคนเจอไหม
ใครนะใช่ป่ะ
เบาๆเบาๆเบา
มันเหมือนที่ผมเคยเห็นร้านปอบเลย
เดี๋ยวอย่าคว้า
เชื่อเยอะ
ระวังมันเจอนะ ทุกคนเจอไหม ไม่รู้ว่าใช่แม่ชีหรือเปล่านะ
มันเข้ามาในบ้านแล้ว
แต่ว่าทรงเนี่ยคล้ายๆกับผู้ชายเลยนะ
เหมือนผู้ชายประมาณ
เออ สมิงแปลงกายหรือเปล่า
แต่ทำไมใส่ชุดขาวอ่ะ ที่มันเดินเข้ามาในบ้านเอ๊ะ
นั่นเดินเข้ามาในบ้านแล้ว เฮ้ยเราก็ ตอนนี้เราเจอ แม่ชีเนี่ยเข้าไปข้างในบ้านแล้วนะ นั่นนะ ผมเจอหัวมัน
เฮ้ย ใช่ป่ะ
ใช่แม่ชีเปล่าวะ แต่ว่าใส่ชุดขาวนะพี่ตั๊ก
ไม่หล่อเลยวะ ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้ว
เมื่อกี้เราเจอเดิน เดินมาทางเนี้ยพี่ตั๊ก
แกเออเกี่ยวซะพี่ตากันนะ
เมื่อกี้ใช่น่าจะกุฏิหลังเนี่ยพอเมื่อกี้ได้ยินเสียงบางอย่างไง
ใช่เราเล่นเสียงบางอย่างนะ
ที่เรามา ที่เราไปไง
หรือว่าจะอยู่ข้างหน้านู่นเพราะมันมีกุฏิอันหนึ่งเราไม่ได้เข้าไปดู
ข้างหน้าเออใช่ นั่นน่ะ
ไปไหนละ
มันข้ามสายสิญจน์ได้อะ
สายสิญจน์มันขาดแล้วไง
มันขาดทุกวันมันน่าจะข้ามได้ เราจะเอาไงต่อ
เอาไงดีพี่ตั๊ก
เราจะรอดูสถานการณ์ก่อนปะ ไม่รู้ว่ามันเนี่ยต้องการอะไรนะ มันเข้าไปแล้วมัน
เราต้องเรียกเขายังไงแม่ชีเหรอ
ไม่ ทรงสภาพไม่เหมือนเลยนะ
ทรงเหมือนผู้ชายเลยนะ
ไม่เหมือนคือเหมือนว่าแบบ
หรือว่าจะเป็นสมิงแปลงกายเป็นแม่ชีพี่ตั๊ก
มีแบบ เหมือนแบบคนปฏิบัติธรรมอะอะไรปะ
คนนลีนางยัวปะ
ดีดีว่ะ
อ่ะ
มอสไป
ลีกับเจ๊
ดี
มอสจะลองเข้าไปดูนะ จะดี
ลิกูจองยัว
จะดีใช่ไหม
นี่
เฮ้ย สีทอง
อืม ลีท้องจองยัว ลีท้อง เออลีท้อง
เฮ้ย
เฮ้ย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  เฮ้ย มันเลิก เฮ้ย
ที่มันจะทำร้ายน้องมอสเลยรู้ เชื่อว่า
เสียใจความคุณนะ
เอ๊ะ เดี๋ยวเราเยอะเยอะ เยอะทองเยอะ
<laughs> จะตาเข้าทางไหนวะ
เมื่อกี้มันทำอะไรน้องมอส
เหมือนจะเข้ามาบีบคอน้องมอสเลยนะ
ดูดิ
ไอ้เหี้ยทองเบอร์เยอะนะกู
น้องมอสมันจะร้องไห้นะ เฮ้ยลูกเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูแทนน้องมอสนะ
เดี๋ยวคุณทำอย่างที่เราว่า ผมจะไปดูทางหน้าต่างนะพี่ตั๊ก หายไปไหนวะ
ใจเต้นตุบๆเลยเว้ย
ไปพี่ตั๊กลองเปิดประตูเข้าไปดูข้างในเลย
เดี๋ยวพี่นำก่อน
พอดีละไทชู เดี๋ยวจ้ะ เอามาเดี๋ยวแกบ่ายไปแล้วครูสิล่ะ
เบส
พี่ตั๊กออกไป ไปเว้ย เฮ้ย
แต่เมื่อกี้ในห้องน้ำไม่มีอะไรด้วย
อยู่ๆมันอยู่ข้างบนก็โดดลงมาพี่ตั๊ก
ไม่ ตอนแรกคือมันโดดลงมาข้างบนแน่เลย
เดี๋ยวแกอยู่ป่ะ
ตอนแรกผม
เหมือนคุยแท้นะแจ๊ละ โห น้องว่าระวังตัวนะ
ตอนแรกผมมองผมไม่เจออะไรไง เฮ้ย
เหมือนแอบมองปะ
ดูนะ ผมเจอปะ
ทุกคนเหมือนเขาแอบมองเรานะ เดี๋ยว เมื่อกี้เนี่ยกล้องผมจะตกนะ
เราดูไหม
หรือว่าเขาจะตกใจนะ เราเจออยู่นะ เดี๋ยวเราอ้อมไปดูดิพี่ตั๊ก
เฮ้ย
เดี๋ยวเราว่า
เราจะลองดูข้างหลังดูครับ
เฮ้ย
เสียงในบ้าน ผมว่ามันยังอยู่ในบ้าน ผมได้ยินข้างหลังแน่นอน
ไหนพี่ตั๊กลองอ้อมไปดิ ผมจะมาฝั่งนี้นะ ลินรีบปลาได้เจ้าตานะ เจอแล้วป่ะพี่ตั๊ก อะไร เหมือนมันขู่เราเลยนะ เมื่อกี้เป็นไรป่ะ
เกือบโดนเหมือนกัน เหมือนคนพยายามจะบีบคออะ หรือว่าใช้มีดหมอ หรือว่าเขามีดหมอทำร้ายไหม
ไม่น่ามา
หรือว่าเอาจะถอย จะลองดู
เฮ้ย นั่นไง นั่นไงพี่ตั๊ก
มันตัวอะไรเนี่ย
ไม่รู้ว่าเป็นตัว ใช่ แต่ว่า โห ไง เห็นไหม ทุกคนเจอไหม ดูดิ
วันนี้ผมเห็นมันปอบไปตัวเนี้ย
ยายครับ ต้องเรียกยายเหรอ หรือว่าเรียกอะไรพี่ตั๊ก
เรียกยายก็ได้มั้ง
แม่ชี
เคพูดหน่อยเรื่องมา
ฮะ
เคพูดหน่อย เคพูดหน่อยพูดหน่อย นี่นะ
没。你这个地方
ฮะ
เรามาดีนะครับผม
ใจเย็นนะครับ
ใจเย็นใจเย็นพวกผมมาดีนะ
这个一样。
เอาเบิ้งคุยที่นะ อุ้ย
มันถอยแล้ว
มันถอยแล้วมันกลัวนะทุกคน
เดี๋ยวเอานี้เท่านี้มาเท่านี้มา
ยังไม่ไหวแล้วพี่ตั๊ก ผมอยากจะรู้ว่า มาจากไหนนะ ไปไหนแล้วพี่ตั๊ก เหมือนเขาจะกลัวนะพี่ตั๊กนะ
ควายหัวควายหัวควายหัว
เหมือนเขาจะกลัวนะพี่ตั๊ก เดี๋ยวถ้าเรามาอีกเราเอาอะไรแบบของกุ้งของกินมาให้เขาดูไหม
เมื่อกี้หรือว่าเขาอาจจะแค่ป้องกันตัวป่ะ
เออ
เรามาบุกรุกที่เขา
เออเขาอาจจะตกใจก็ได้นะ อยากจะรู้ว่าเขาเนี่ยมาจากไหนนะทุกคน
เราไม่ต้องถึงขั้นใช้มีดหรอกมั้ง
อืม
เพราะเดี๋ยวเรา ไม่รู้ว่าเขาเนี่ย
ไปเดี๋ยวเรา
ไม่ดีนะ
เดินทางกลับบ้านกันเลยดีกว่าเราจะไม่รบกวนเขานะก็ปล่อยให้เขาอยู่แบบนี้ไปก่อนถ้ารอบหน้าเรามาเนี่ยเดี๋ยวจะเอาของกินติดไม้ติดมือมาด้วยนะ
ของกินมาแต่ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยจะกินหรือเปล่านะทุกคน
ใช่
เพราะเราไม่รู้ว่าที่เราเห็นอยู่ตอนนี้มันเป็นคนหรือว่าผีกันแน่นะ
ใช่ครับผม
ก็คือมันไม่รู้ว่ามันกินอะไรกันแน่ อาจจะไม่ได้กินของทั่วไปแบบเราก็ได้
เออ ก็ลองเอาพวกของกินพวกข้าวอะไรมานี่มาให้ก่อนนะ
ลองให้ดูก่อน
ไม่รู้ว่าเขาจะกินหรือเปล่า
ว่ามันจะกินหรือเปล่า
ไปก็โอเคทุกคนผมขอปิดคลิปเลยนะใครที่ชอบก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1ตามให้เราทั้ง3ด้วยนะครับผมไปไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม